หิวนมเหรอลูก เดี๋ยวชงนมแป๊บนึงนะ ได้ยินเสียงชงนม <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ รอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงห้านาทีได้ไหม รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวชงนมให้ นอนรอก่อนได้ไหม อ้วนนอนรอก่อน <laughs> อ้วนหิวนม หิวนมปะเนี่ย อังเปาก็หิวนม แต่อ้วนหิวหนัก <laughs> รอก่อนนะ แป๊บนึงนะ มาครบห้านาทีแล้ว นมมาแล้ว นมมาแล้วเร็วๆเร็วๆเอามากินเร็วๆ รู้สึกว่าหิวหนักแล้วเนี่ย หิวหนักแล้วลูก ไอชี้ไปไหนไอชี้อะ ไอชี้มากินนม เดี๋ยวอังเปาอังเปาป้อนทีหลังอังเปาอะ ไอชี้ กอดคอกันกินเลยเหรอลูก กอดคอกันกินนมเลย กอดคอกันกินนมเลยเหรอลูก อ้วนอิ่มยังลูก ไม่อิ่ม ว้ายคว่ำ อังเปาก็หิวนม มานี่อังเปามา เปามากินนมแล้ว เอออึบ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  นี่ กินนมกัน